น้องดูในข้อที่ 35 นะครับ ข้อที่ 35 เนี่ยเขาให้แสดงเขาให้หาว่า BMO นะฮะสามเหลี่ยม BMO คือตรงนี้BMO นะครับ ตรงนี้นะชึบกับสามเหลี่ยม CNO CNO คือตรงนี้ รูปสีแดงนะครับ มันเท่ากันทุกประการเนี่ยด้วยความสัมพันธ์แบบไหน น้องก็ต้องมาดูฮะเงื่อนไขนิดนึง แน่ๆเขาบอกว่า MB เท่ากับ NC MB เท่า NC แปลว่าด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน อ่ะแล้วจากนั้นเนี่ยน้องเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันแน่นอน มุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน 100% เพราะเป็นมุมตรงข้ามถูกปะ โอเคเนาะ เอาละจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะลากเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งเพิ่มเติมให้นะครับ เป็นคำใบ้นะ ถ้าพี่ลากเส้นตรงเส้นนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วน้องมองรูปสามเหลี่ยมเนี้ย นี่คือสามเหลี่ยมหน้าอะไร หน้าจั่วจริงปะ รู้ได้ไงว่าหน้าจั่วก็ในเมื่อด้านเนี้ย กับด้านเนี้ยมันยาวเป็นยังไงกัน ยาวเท่ากันฮะตามที่โจทย์บอกใช่ไหมเพราะโจทย์บอกว่า MN เท่ากับ AN แล้วก็ตัวนี้กับตัวนี้เท่ากันด้วยดังนั้นด้าน AB กับด้าน AC ยาวเท่ากัน มันก็เลยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว โอเคปะ มุมเนี้ยกับมุมเนี้ยต้องเท่ากันอยู่ละ โอเคเนาะ พี่ใบให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ น้องก็ลองไปนั่งไล่ดูแล้วกันนะ โอเคนะครับอ้าวจบเรียบร้อยนะครับ ข้อที่ 35 ครับ